สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IMC Channel แล้วก็อยู่กับผม imochy นะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาถึงคิวของพระเอกเราสักทีนะครับผมก็เป็น ipad Pro 11 นิ้วตัวนี้นี่เองนะครับ เป็นตัวปี 2018 นะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนนะครับ นี่คือหน้าตาของ iPad Pro 11 ของผมนะฮะบวกกับ Apple Pencil Gen 2 นะครับ มีรีวิวแล้วในช่องนะครับกับเคส UAG นะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยผมก็ใช้ทำงานมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วมั้งที่ผมซื้อมานะครับผมจริงๆมีทำรีวิวไว้แล้วแต่ว่าอยู่ในช่องเก่านะครับโอเค วันนี้เราจะมารีวิวใหม่นะครับ คลิปนี้เนี่ยมันบังเกิดมาเนื่องจากว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันนะครับ ก็ทักมาถามนะครับว่าเฮ้ยซ้งพี่ควรจะซื้อ iPad ปี 2020 หรือว่าควรจะซื้อ iPad 2018 ดีนะครับผมซึ่งไอ้คำถามนี้เนี่ยมันมีมานานมากแล้ว แล้วผมก็กะว่าจะทำมานานมากนะครับ แต่ว่าติดด้วยภารกิจหลาย ๆ อย่างนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยนะครับเป็นคลิปแรกนะครับที่อัดนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยผ่าฟันคุดมานะครับคลิปนี้ออนก็น่าจะฟันคุดน่าจะลงแล้วนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผ่าเสร็จหมดแล้ว4ซี่ แต่ว่ามีอาการลิ้นชาอยู่นะครับ ก็อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับ ก็เดี๋ยวต้องขออภัยก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวแบบมีคนสงสัยว่าพี่ลิ้นพี่เป็นไรวะลิ้นเปี้ยนะครับลิ้นเปี้ยจริงๆฮะมันชาเลยครับแล้วแบบมันอาจจะพูดไม่ได้100%นะครับ แต่ว่าแบบเราอยากทำคลิปแล้วนะครับผมโอเค ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว iPad Pro 11 นิ้วนะครับปี 2018 นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเทียบสเปคกับราคานะครับในปี 2020 ด้วยว่าเฮ้ยตัวไหนที่ควรจะซื้อมาใช้อะไรเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย2ตัวนี้เนี่ยมันเหลื่อมกันนิดหน่อยนะครับผมในเรื่องของราคาแล้วก็สเปคเนี่ยเหลื่อมกันนิดนึง แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกัน แล้วก็สไตล์การใช้งานเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะนะครับผมก็ไม่มีตัวไหนดีกว่าตัวไหนหรอกครับ ก็ลองศึกษาดูว่าเราเนี่ยชอบแบบไหนนะครับซื้อไปแล้วเรา happy แค่นั้นก็พอแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องราคาก่อนนะครับ ปี 2020 เนี่ย iPad Pro เนี่ยนะครับมันออกมาเนี่ยราคาจะถูกกว่า iPad 2018 เยอะเลยนะครับ ตอนสมัยที่ไอ้ตัวนี้ออกมาใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ออกมาใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นราคาจะอยู่ที่ประมาณตัว 64 Wi-Fi อย่างเดียวเนี่ยประมาณ 28,000นะครับผมซึ่งไอปี 2020 เนี่ยนะครับตัวเริ่มต้นของมันเนี่ยจะเป็น 128 กิกนะครับแต่ว่าตัว 2018 เนี่ยเริ่มต้นจะเป็น 64 นะครับผมก็เห็นถึงความแตกต่างหรือยังนะตัว 128 เนี่ยนะครับปี 2020 นะราคาอยู่ที่ 27,900 บาทนะครับไอ้ตัวนี้ 64 ตอนออกมาใหม่ๆ 28,000นะครับ ซึ่งแพงกว่าแล้วก็ความจุน้อยกว่าด้วยนะครับ ผมก็เป็นอะไรที่น่าเศร้านะฮะ แต่ว่าณปัจจุบันครับ เจ้าตัว iPad Pro 11 2018 เนี่ยก็ได้ปรับราคาลงมาแล้วนะครับ ตัวเริ่มต้น 64 กิกนะครับ อยู่ที่ 15,900 บาทนะครับ ตัวเริ่มต้นของ iPad Pro 2020 เริ่มต้น 128 กิกราคา 27,900 บาทนะครับ ซึ่งก็มีความแตกต่างอยู่ที่ 2,000 บาทนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับความต่าง 2,000 ถ้าเป็นผมเชียร์ให้ไปซื้อปี 2020 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆในราคา 2,000 เนี่ยนะครับ 2018 ก็ไม่น่าเกลียดนะครับผมเดี๋ยวไอตัว 2020 เดี๋ยวผมรีวิวให้แล้วกันนะครับผมใครอยากดูอยากรู้อะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำให้แล้วกันนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องสเปคเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับเราจะได้ไปพูดถึงในเรื่องของการใช้งานเนาะสเปคเจ้าตัวนี้นะครับระบบปฏิบัติการนะครับก็เป็น iOS 12 นะครับแล้วก็สามารถอัพได้ปัจจุบันนะครับ iOS 13 นะครับผมแล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นจอ LCD IPS นะครับผมอันนี้ผมตั้งหน้าจอไว้น่ารักไหม นี่ดูดิ <laughs> น่ารักนะครับผมก็เป็นหน้าจอแบบ LCD ขนาด 11 นิ้วนะครับผมความละเอียดอยู่ที่ 2388 คูณ 1668 นะครับผมแล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็นแบบ 144 เฮิรตซ์นะครับผมก็ เป็นอะไรที่ลื่นไหลมากๆนะครับจริงๆ iPad Pro เนี่ยทำหน้าจอแบบ 120 เฮิรตซ์เนี่ยตั้งแต่ iPad Gen 10 มั้งนะครับ iPad Pro Gen 10 เนี่ยก็เป็น 120 เฮิรตซ์แล้วนะครับพอมาณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะเป็น 144 เฮิรตซ์นะครับผมก็เป็นตัว Pro นะฮะหน้าจอเลยจะดีกว่าชาวบ้านเขานะครับถ้าเป็นตัว Air หรือว่าตัวมินิหรือตัวธรรมดาเนี่ยนะครับหน้าจอจะเป็น 60 เฮิรตซ์นะครับ CPU chipset เป็น A12X Bionic นะครับผมเป็นเทคโนโลยี 7 นาโนเมตรนะครับแล้วก็แรมเนี่ยมีทั้ง4 กิกนะครับแล้วก็มี6 กิกในรุ่นของ1 เทราไบต์นะครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อ iPad Pro นะครับความจุ1 เทราไบต์เนี่ยนะครับก็จะได้แรมมาเป็น6 กิกนะครับซึ่ง4 กิก 6 กิกความแตกต่างของ iPhone เนี่ยถือว่าแตกต่างกันพอสมควรแต่ว่าถามว่าเห็นผลไหมมันไม่เห็นผลนะเพราะว่า4 กิกเนี่ยมันลื่นลื่นมากๆแล้วนะครับยกเว้นว่าคุณจะเป็นพวก graphic design หรือว่าใช้ในงานเขียนงานอะไรที่ไม่ต้องเน้นกราฟิกเนี่ยตรงนี้จะเห็นผลนะครับทำงาน2แอปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมความจุนะครับตัวนี้มี64 กิก256 กิก512 กิกแล้วก็1 เทราไบต์นะครับก็ความจุซอยลงมาเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าซอยเยอะแต่ว่าสังเกตไหมมันจะซอยในความจุที่256 512 และ1เทนะครับซึ่งเป็นการซอยที่ผมไม่ชอบมากๆนะครับผมชอบแบบให้มันเป็น64 128 256 512 อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า1เทราไบต์อ่ะมันไม่น่าจะใช้หมดอ่ะผมว่าไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรนะ2อันนี้ผมใช้256เนี่ยมันก็แบบเหลือๆแล้วนะครับแล้วแบบโอ้โห512เนี่ยก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับ1เทนี่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะผมว่ามันซอยแบบซอยไม่รู้เรื่องซอยไปทั่วนะครับผมว่าถ้าเกิดเพิ่ม128กิกเข้ามาเนี่ยผมว่าขายดีมากๆนะครับผมอันนี้ก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ให้มา 1,812 มิลลิแอมนะครับผมก็ถือว่าการใช้งานจริงเนี่ยยาวนานใช้ได้เลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่แบตอึดมากนะครับพร้อมกับ Fast Charge 18 วัตต์มาให้ในกล่องนะครับผมก็ถือว่าแจ่มแมวดวงตะวันมากๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของกล้องหน้านะครับกล้องหน้าก็จะอยู่ที่ 7 ล้านพิกเซลนะครับ f 2.2 กล้องหลังก็จะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับก็เรียกได้ว่ายกแผงกล้อง iPhone มาเลยทีเดียวนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย iPad รุ่นใหม่เนี่ยนะครับจะมีกล้องทั้งหมด 3 ตัวนะจะเป็นตัวแบบธรรมดานะครับแล้วก็จะมี Ultra Wide นะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่ใช้ทำ 3D นะครับซึ่งผมว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับอันนี้คือพูดจริงๆจากใจจริงเลยนะครับความเห็นส่วนตัวเนาะว่ากล้อง Ultra Wide ใน iPad เนี่ยผมไม่รู้ว่า มันจะมีสักกี่คนนะที่ใช้ iPad ถ่ายรูปนะแต่ก็อาจจะมีนะผมก็เคยเห็นแบบ คุณลุงคุณป้าอะไรเงี้ยเอา iPad ถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าเราในยุคที่แบบโทรศัพท์มันถ่ายรูปได้ดีกว่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วบวกกับ iPad เนี่ยมันไม่น่าจะเอาไว้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะโอเคมันอาจจะมีถ่ายรูปส่งเอกสารบ้างถ่ายรูปอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบไม่น่าจะได้ใช้ Ultra Wide นะแล้วก็ไอเซนเซอร์ที่ใช้ในการประมวลผล 3D เนี่ยนะครับก็คือในต่างประเทศเขาอาจจะได้ใช้งานแหละเนาะแต่ว่าประเทศเราเนี่ยผมว่าน้อยคนมากที่จะเอา iPad ไปทำ 3D นะครับผมก็ผมว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ไอ้ที่เพิ่มมานะครับอันนี้คือความเห็นส่วนตัวแต่ว่าเพิ่มมาให้ก็ดีครับราคาก็ถูกลงนะครับใครๆก็ชอบนะฮะน้ำหนักที่ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 468 กรัมนะครับก็ถือว่าไม่หนักนะส่วนตัวแล้วผมว่าไม่หนักแล้วก็ใส่ UAG เนี่ยผมว่าน้ำหนักกำลังพอดีเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้หญิงชอบเบาๆเนี่ยก็ลองใส่พวกเคสใสเคสซิลิโคนดูนะครับมันก็จะไม่ได้หนักเท่ากับใส่ UAG แต่ว่าอันนี้คือผมใส่โมนาดเลยนะครับเป็น UAG แบบขนาดหนักที่สุดแล้วนะครับเพื่อป้องกัน iPad ของผมเวลาตกนะครับผมเพราะว่าชอบทำตกบ่อยมากนะครับสำหรับเจ้าตัว <laughs> iPad นี้คือเครื่องใหญ่ขนาดนี้แบบยังทำตกได้เนาะคิดว่าแบบ กูทำตกได้ยังไงก็ไม่รู้เจ้าตัวนี้นะครับ Security เนี่ยใช้เป็น Face ID นะครับผมก็ถือว่าดีมากๆนะ Face ID ก็เร็วมากๆด้วยนะครับรองรับ Smart Keyboard นะครับ Gen 1 แล้วก็ Gen 2 ด้วยนะครับแล้วก็รองรับ Apple Pencil Gen 2 นะครับผม Gen 1 ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าใช้ Gen 2 จะดีกว่านะครับ Gen 2 เนี่ยความแตกต่างระหว่าง Gen 2 กับ Gen 1 ก็คือ Gen 2 เนี่ยเวลาชาร์จเนี่ยมันก็คือเนี่ยครับแตะกับตัวเครื่องแล้วมันชาร์จได้เลยนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องเสียบกับตูดเพื่อ connect อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็ง่ายมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกการเขียนการวาดอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะดีกว่าเจ้าตัว Gen แรกนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วผมก็ไม่ได้เอาไปวาดอะไรนะเอาไว้เขียนโน้ตอะไรอย่างเดียวนะครับก็ถ้าเกิดใครซื้อ iPad Pro ก็ต้องซื้อ Gen 2 แหละ <laughs> นะครับผมซื้อ Gen 1 มามันไม่เข้ากันอ่ะเลขสเปคประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเจ้าตัว 12.9 นิ้วเนี่ยนะครับก็รุ่นพี่เนี่ยถามมาว่าควรซื้อตัว 11 นิ้วหรือ 12.9 นิ้วเอาคำถามนี้ก่อนนะครับส่วนตัวผมแล้วอันนี้อยู่ที่ คนใช้จริงๆนะครับเพราะว่าคือ 12.9 นิ้วเนี่ยความแตกต่างอย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่า iPhone เนี่ยตัวที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยความแตกต่างมันจะอยู่แค่ในเรื่องของหน้าจอแล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ถูกไหมซึ่ง ipad pro 11 นิ้วเนี่ยแบตเตอรี่มันก็เยอะอยู่แล้วนะครับมันเยอะมากนะครับแล้วมันเป็นไซส์พอดีที่พกลงกระเป๋าพกไปทำงานพกไปเที่ยวพกไปนั่นพกไปนี่มันไม่ใหญ่จนเกินไปสามารถใส่กระเป๋าได้กระเป๋าแบบกระเป๋าสะพายข้างอะไรเงี้ยมันใส่ได้พอดีเลยนะครับกระเป๋ากล้องก็ใส่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น 12.9 นิ้วเนี่ยคุณจะเริ่มใส่กระเป๋าแบบสะพายไม่ได้แล้วเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับแล้วคือ 12.9 นิ้วเนี่ยมันใหญ่เกินไปนะคุณได้หน้าจอที่เพิ่มขึ้นได้แบตที่เพิ่มขึ้นก็จริงแต่ว่าคุณจะโดนลดเรื่องของการพกพาที่สะดวกเนี่ยลดลงไปนะครับซึ่งส่วนตัวผมแล้วผมว่า 11 นิ้วเนี่ยกำลังพอดีในการใช้งานส่วนตัวผมนะครับคนอื่นอาจจะไม่รู้นะคนอื่นอาจจะ 12.9 นิ้วอาจจะกำลังจะพอดีอะไรเงี้ยแต่ผมว่าแค่นี้มันใหญ่พอแล้วนะครับผมคือเราพกใหญ่ๆไปเนี่ยบางครั้งเวลาเราไปเที่ยวเราไปอะไรเงี้ยนะมันจะค่อนข้างที่หงุดหงิดนะครับผมแล้วก็บวกกับราคาที่มันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพิ่มไปประมาณ 4,000 หรือ 7,000 นี่แหละประมาณเนี้ยนะครับมันค่อนข้างจะเพิ่มเยอะเหมือนกันนะครับผมว่าผมเอา 7,000 นั้นอะมาซื้อ Apple Pencil เนี่ยปากกามาใช้ดีกว่านะครับหรือว่าแบบเอาไปซื้อ Smart Keyboard มาใช้ดีกว่านะครับผมว่ามันน่าจะดีกว่านี่ผมแนะนำเลยนะซื้อ 11 นิ้วดีกว่านะครับ 12.9 เนี่ยเห็นคนขายเยอะมากนะครับเหตุผลที่ขายเนี่ยผมเคยไปถามเขาบอกว่ามันใหญ่เกินไปอยากใช้ 11 นิ้วนะครับผมเราได้ข้อสรุปแล้วนะว่าระหว่าง 11 นิ้วกับ 12.9 ความแตกต่างมันมีอะไรบ้างแล้วก็ถ้าเกิดผมเชียร์เนี่ยผมเชียร์ซื้อตัวไหนทีนี้เนี่ยเราเปรียบเทียบกับตัว 2020 เนี่ยนะครับแน่นอนครับตัวใหม่ออกมาก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่มันดีกว่านั้นก็คือว่าราคามันห่างกันแค่ 2,000 บาทนะครับผมแนะนำให้คุณไปซื้อตัว 2020 ดีกว่านะครับผมเพราะว่าราคาห่างกัน 2,000 เนี่ยนะครับแต่ว่าคุณได้เทคโนโลยีที่มันคุ้มเกิน 2,000 นะครับหนึ่งละคุณได้กล้องที่เพิ่มขึ้นมาเป็นกล้อง ultra wide นะครับแล้วก็ในเรื่องของ CPU ก็เปลี่ยนไปนะ CPU ก็แรงขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของความจุที่เริ่มต้นเป็น 128 กิกด้วยนะครับซึ่งไอ้ตัวเนี้ยความจุมัน 64 นะครับ64 กับ 128 เนี่ยมันเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับและผมบอกเลยว่า iPad 64 กิกไม่เพียงพออย่างแน่นอนยิ่งเป็นพวกนักศึกษานะครับหรือนักเรียนอะไรเงี้ยที่ต้องเซฟไฟล์เอกสารเซฟนั่นเซฟนี่นะครับผมว่าไม่เพียงพอสายเล่นเกมไม่ต้องพูดถึงไม่พออยู่แล้วนะครับดังนั้นถามว่าผมเชียร์ตัวไหนดีนะครับผมเชียร์ให้ไปซื้อตัว 2020 นะเพราะว่าเรื่องราคาเนี่ยมันห่างแค่ 2,000 บาทกับตัว 2018 ยกเว้นว่าคุณจะซื้อเป็นแบบมือ 2 ถ้าเกิดคุณซื้อมือ 2 เนี่ยนะครับตัว 2020 เนี่ยคุ้มค่าอย่างมากนะครับเพราะว่าในราคามือ 2 เนี่ยคนขายค่อนข้างที่จะถูกแล้วนะ 20,000 ต้นๆอะไรเงี้ยนะครับซึ่งคุณก็จะ save เงินได้ไปประมาณ 7,000 บาทนะครับถ้าเกิดคุณซื้อมือ 2 กับตัวมือ 1 2020 นะ 2020 เนี่ยผมเห็นคนไม่ค่อยซื้อเพราะอะไรเพราะว่าคนเนี่ยไปซื้อเจ้าตัวนี้หมดแล้วตัวนี้มันออกมาปี 2018 แล้วตอนนั้นเนี่ย iPad Pro อ่ะคือมันเหมือนกับเปลี่ยนจาก gen เก่าอ่ะมา gen ใหม่คือมันมีวัฒนาการอย่างมากนะครับผมในเรื่องของหน้าจอในเรื่องของดีไซน์พอร์ตที่เปลี่ยนเป็น Type C นะครับคนเลยแห่ไปซื้อ 2018 กันเยอะ แล้วคนมี 2018 กันเยอะมากนะครับพอ 2020 ออกมาเนี่ยนะครับสเปคอะไรเงี้ยคือมันออกมาเพิ่มแค่กล้องแล้วก็หลาย ๆ อย่างไส้ในมันยังเหมือนเดิม CPU แรงขึ้นก็จริงแต่ว่าคุณจะเอาแรงไปแค่ไหนแค่นี้มันก็แรงพอแล้ว มันเกินการใช้งานแล้วนึกออกไหมนะครับคนก็เลยไม่อยากที่จะแบบกูต้องเสียเงินเพิ่มอีก 20,000หรอ หรือขายตัวเก่าไปกูต้องเสียเพิ่มอีก 7,000หรอ เพื่อที่จะมาซื้อตัวใหม่ที่สเปคอะไรเงี้ยมันก็แบบเพิ่มขึ้นมาแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยนะครับคือใครที่มี 2018 อยู่แล้ว ถามว่าเปลี่ยน 2020 ดีไหมไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเชื่อผมนะฮะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับคือมีกล้อง ultra wide มาก็ช่างนะครับคือเราใช้เนี่ย iPhone มันก็มี ultra wide และส่วนมากเนี่ยนะครับเราถ่ายรูปจากมือถืออยู่แล้ว เราไม่ได้ถ่ายรูปจาก iPad นะครับผมกล้องไอ้ตัวนี้เนี่ย f 1.8 มันก็ดีนะครับกล้องไอ้ตัว 2018 เนี่ยนะครับกล้องหน้ามันก็ดีมากนะครับกล้องหน้าถ่ายได้ Full HD 60 เฟรมนะครับกล้องหลังสามารถถ่ายได้ 4K 60 frame rate นะครับผมแล้วก็ถ่ายได้ f 1.8 ด้วย แล้วก็มี Light Studio มาให้อีกต่างหากนะคือมันครบครันแล้วนะครับถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเอาแค่ในประเทศเรานะในประเทศเราเนี่ยคนซื้อ iPad มาเนี่ยนะครับเอาในวัยเรียน เนี่ยซื้อมาทำอะไรนะครับนักศึกษาเนี่ย ส่วนมากแล้วเนี่ยทำไมถึงต้องมี iPad นะครับเดี๋ยวผมจะพูดในความคิดเห็นของผมแล้วกันนะ iPad เนี่ยมันเอามาเพื่อ 1 จดชีตนะครับในกรณีที่บางคนเนี่ยชอบ จดชีตมากจดเลคเชอร์มากแล้วแบบไม่อยากซื้อพวก กระดาษสมุดหรือว่าอะไรเงี้ยมันเก็บยากนะครับสามารถใช้ iPad ในการจดเลคเชอร์ง่ายกว่านะครับผมเห็นเพื่อนผมหลายคนเนี่ยที่เขาเป็นเรียกว่าหัวครีเอทีฟอะชอบแบบว่าเฮ้ยหัวข้อนี้ใช้สีนี้ดีกว่า เนื้อหานี้ใช้สีนี้เขียนอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็สามารถเซฟไฟล์จากอินเทอร์เน็ตนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับผมไอ้พวกหนังสือที่เราเรียนเนี่ยนะครับมันมีในอินเทอร์เน็ตที่เป็นแบบโอ้เป็นไฟล์แบบ JPEG เลยนะเป็นไฟล์ PDF มาเลยอะนะครับเป็นหน้ามาเลยอะโหลดมาอ่านนะครับแล้วก็เอ้ยอยากเลคเชอร์เราก็สามารถไฮไลท์ได้ใน iPad และเวลาเราไปไหนเนี่ยเราพก iPad เครื่องเดียว อาจจะมีแบบหนังสือฟิสิกส์หนังสือคณิตหนังสือภาษาไทยนะครับสามารถมีทุกหนังสือทุกวิชาได้ใน iPad เครื่องเดียว อะไรประมาณนี้สำหรับคนที่เอาไว้เรียนนะครับผมสำหรับนักเรียนผมว่าน่าจะเป็นพวกที่ชอบดู YouTube นะครับดูแบบว่าติวเตอร์ใน YouTube อะไรเงี้ยนะครับพวกอาจารย์ที่สอนจาก YouTube สอนในเน็ตไลฟ์สดอะไรเงี้ยนะครับผม iPad เนี่ยก็จะมีส่วนช่วยนะครับนิดนึงนะครับก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่ามันสะดวก iPad อ่ะมันเหมือนแล็ปท็อปขนาดย่อมๆเลยนะเวลาเราไปร้านกาแฟแล้วเราต้องการที่จะเรียนหรืออะไรเงี้ยนะครับเราก็สามารถเอา iPad ไปด้วยได้สมมติว่าเราเอาโน้ตบุ๊กไปใช่ไหมเดี๋ยวก็ต้องหาปลั๊กสามตาเดี๋ยวแบตหมดเดี๋ยวต้องต่อ Wi-Fi อะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็มันใหญ่ด้วยนะครับแต่ในนี้เนี่ยใส่กระเป๋าสะพายได้ง่ายๆสบายๆเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าในวัยทำงานก็อาจจะเอาไว้ดูหุ้นอะไรเงี้ยอาจจะเอาไว้ดูแบบแชทเอาไว้ดูเพจอะไรเงี้ยนะครับผมก็แล้วแต่สายงานเนาะส่วนตัวผม iPad เนี่ยถามว่าผมซื้อมาผมได้ใช้อะไรบ้างนะครับได้ใช้ประโยชน์จากมันไหมผมได้ใช้ประโยชน์จากมันเยอะมากนะครับผมเอาไว้แต่งรูปให้ลูกค้า เพราะว่าจอ iPad เนี่ยนะครับ calibrate สีที่ตรงที่สุดเนี่ยและเพี้ยนน้อยสุดคือจอ iPad นะครับจอของ Apple นะฮะต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่าจอคอม จอโทรศัพท์ จอ iPad เนี่ยนะครับผมเป็นจอที่สีตรงที่สุดในโลกนะครับผมคือถ้าเกิดว่าคุณสังเกตพวกงานกราฟิกงาน colorist หรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยส่วนมากแล้วบริษัทจะใช้ iMac กันทั้งหมดเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่า1ละระบบปฏิบัติการมันเร็วมากๆนะครับผมแล้วก็มันไม่ต้องแบบแต่งคอมไม่ต้องเปลี่ยนสเปคตลอดเวลา เพราะว่าระบบปฏิบัติการมันไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว แล้วจอเนี่ยคือมันเป็น all in one เลยนะครับ ซื้อ all in one มาเนี่ยคุณได้ทั้งหมดเลยนะครับ และจอสีมันสวยมากๆ สีตรงมากๆนะครับผมมันเลยแบบซื้อทีเดียวจบ ถึงราคามันอาจจะดูแรงใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดคุณหาเงินจากมันได้เนี่ยมันก็คุ้มค่าที่จะลงทุนนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยผมใช้ในการแต่งรูปส่งลูกค้าบ่อยมาก บางครั้งลูกค้าต้องการงานวันนั้นนะครับผมก็เอา iPad ไปด้วยถ่ายเสร็จปุ๊บอัปโหลดไฟล์ส่งเข้า iPad นะครับแต่งรูปใน iPad ได้เลยนะครับซึ่ง iPad เนี่ย Lightroom เนี่ยนะครับผมมันจะมี Lightroom สำหรับ iPad โดยเฉพาะนะครับแล้วก็สามารถซื้อเป็นรายเดือนได้นะครับผมซึ่งซื้อเป็นรายเดือนเนี่ยก็สามารถแต่งได้ทุกอย่างเหมือนในคอมเป๊ะเลยนะครับสามารถแต่งไฟล์ RAW ได้นะครับ temp เนี่ยเป็นแบบ K Kelvin ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นแบบปรับความเบี้ยวปรับ distortion ปรับนั่นปรับนี่ได้เหมือนในคอมเป๊ะๆเลยนะครับแล้วคุณได้สีที่จอตรงที่สุดในโลกนะเว้ยนะครับบางครั้งคุณไปปรับในคอมเนี่ยนะครับจอคุณอ่ะได้ calibrate หรือยังนะครับจอคุณสีตรงหรือยังนะครับเดี๋ยวต้องมาทำนั่นทำนี่วุ่นวายนะครับเครื่องเดียวจบนะฮะซึ่งอันนี้คุณก็ต้องหาเหตุผลที่คุณจะต้องใช้มันนะครับว่าคุณซื้อ iPad มาเนี่ยคุณเอามาทำอะไรนะครับถ้าเกิดคุณเอาไปแค่เล่นโซเชียลดู Netflix ดูหนังอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้เนี่ยสบายๆเหลือๆนะครับผมดีไม่ดีคุณยังใช้ได้ไม่ถึง 10% ของ performance มันด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าคุณจะซื้อมาทำงานหาเงินซื้อมันมาเพื่อที่จะทำงานหาเงินเนี่ยนะครับตัวนี้คุ้มค่าที่สุดนะครับถามว่าเฮ้ยพี่แล้วระหว่างแท็บเล็ตล่ะแท็บเล็ตของ Android อะไรเงี้ยคือผมไม่ค่อยได้รู้เรื่องของแท็บเล็ตเท่าไหร่แต่ผมว่าไม่มีแท็บเล็ตรุ่นไหนสู้ iPad ได้ อันนี้ผมกล้ารับประกัน สเปคโหดหรืออะไรโหดกว่าช่างเขาครับ ถ้าถามว่าคุณสเปคโหด คุณโหดได้อยู่กี่ปีนะครับ ถ้าเทียบกับ iOS นะฮะ iPad เนี่ยนะครับ มันอยู่ได้กี่ปีนะครับผมซึ่งมันเอามาเทียบกันไม่ได้ มันแล้วแต่สายงานแล้วแต่งบประมาณนะครับผมคือ iPad เนี่ยราคามันค่อนข้างที่สูงนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ได้มีกำลังทรัพย์ในการซื้อนะครับ ก็ลองไปดูพวก Android นะครับ พวกแท็บเล็ตต่างๆนะครับ บางคนอาจจะซื้อมาแค่ให้ลูกหลานได้ดู YouTube นะครับ พวกแท็บเล็ตอะไรเงี้ยมันก็ดีนะครับ ดีมากเลยแหละนะครับสำหรับการใช้งานแบบพื้นฐานแล้วก็การดู YouTube อะไรเงี้ยนะครับผม อันนี้คือผมมารีวิวคร่าวๆให้ฟังว่าiPad เนี้ยนับปี 2020 เนี่ยมันยังน่าซื้ออยู่ไหมส่วนตัวผมแล้วน่าซื้อครับ ไม่ว่าจะเป็นราคามือ 2 หรือมือ 1 นะครับสำหรับ iPad 2018 นะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อเป็นเครื่องแรกนะ ผมแนะนำให้ไปซื้อ 2020 เพิ่ม 2,000 นะครับ คุณได้เทคโนโลยีใหม่กว่านะครับผม แล้วก็อะไรต่างๆนานานะครับ อย่าลืมซื้อปากกามาด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ iPad ต้องมีปากกานะครับ ไม่รู้ทำไมเทรนด์มันเป็นอย่างนี้นะครับผม เอาไปใช้จดเลคเชอร์จดอะไรก็ว่าไปนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครที่มี 2018 อยู่แล้ว หรือจะซื้อในงบมือ 2 นะครับ 2018 ก็ไม่แย่นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อ 256 กิกนะครับผม 256 เนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ 30,000 ต้นๆนะ น่าจะอยู่ประมาณ เอ้ย ไม่ถึงสิ 256 น่าจะอยู่ประมาณ 28,000 27,000 ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ 256 กิก 64 เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 21,000 22,000 ประมาณนี้นะครับในราคามือ 2 นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่า นะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะ iPad Pro 11 นิ้วนะครับ ตัว 2018 64 กิกนะฮะเห็นมีคนขาย 18,000 บาทนะครับราคาค่อนข้างที่จะดี นะครับถ้าเกิดเป็นตัว 256 กิก Wi-Fi นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 27,500 บาทนะครับอันนี้คือ Wi-Fi only นะครับ iPad เนี่ยก็จะมี 2 รุ่นคือรุ่นที่สามารถใช้ Wi-Fi ได้อย่างเดียวกับรุ่นที่สามารถใส่ซิมการ์ดได้ตัวนี้เป็นตัวที่ใส่ซิมการ์ดได้แต่ผมไม่ได้ใส่เลยนะครับเพราะว่าก็ต่อ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการรีวิวนะครับในเรื่องของ performance นะครับทุกอย่างคือดีนะครับผม 10 เต็ม 10 อยู่แล้วนะครับในเรื่องของกล้องเนี่ยถามว่าดีไหมนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้เอาไปถ่ายจริงจังนะครับมันก็ใช้งานได้ดี auto focus ไวนะครับแล้วก็ถ่ายมาเนี่ยทุกอย่างคือเหมือนกล้อง iPhone 11 หมดเลยนะครับผมก็น่าจะไม่เหลืออะไรเนาะการชาร์จก็เป็นแบบ Type C นะครับแล้วก็มี fast charge มาให้ในกล่องนะแต่ไม่มีหูฟังมาให้หูฟังก็ต้องซื้อเป็นแบบ Type C เอานะครับแล้วก็ไม่มีหางหนูมาให้ในกล่องด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องไปซื้อหัวแปลงเอานะถ้าเกิดผมแนะนำก็ซื้อเป็นหูฟังบลูทูธมาใช้งานด้วยกันร่วมกันน่าจะดีกว่านะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการรีวิว iPad Pro 11 นะครับปี 2018 นะครับสรุปคร่าวๆให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันว่า ผมแนะนำให้ซื้อตัว 11 นิ้วมากกว่า 12.9 นะครับด้วยความที่เราต้องเสียเงินเยอะนะครับโดยเปล่าจำเป็นและเราซื้อหน้าจอใหญ่มาเนี่ยมันเพิ่มแค่ในเรื่องของขนาดหน้าจอและแบตเตอรี่นะครับซึ่งไม่มีความจำเป็นนะครับแล้วก็สำหรับคนที่จะซื้อ iPad เครื่องแรกเป็นของตัวเองนะครับผมแนะนำให้ซื้อตัวปี 2020 นะครับถ้าเกิดอยากดูรีวิวนะครับตัวปี 2020 แบบเต็มๆเนี่ยนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้ผมจะทำคลิปให้นะครับก็ราคาห่างกัน 2,000 บาท ระหว่างตัว 2018 กับ 2020 ผมแนะนำให้ซื้อ 2020 ถ้าเกิดคุณจะซื้อ iPad เป็นเครื่องแรกของคุณนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มี 2018 อยู่แล้ว คิดว่าจะอัปเกรดดีไหมไม่ต้องอัปเกรดนะครับเปลืองตังค์แล้วถ้าเกิดว่าใครคิดว่าจะซื้อ 2018 มือ 2 คุ้มไหมหรือจะไปซื้อตัว 2020 ดี อันนี้อยู่ที่ตัวคุณ ผมแนะนำว่าลองศึกษาลองดูก่อนว่า 2020 มือ 2 เนี่ยเขาขายกันราคาเท่าไหร่ แล้วลองเปรียบเทียบกับราคา 2018 มือ 2 นะครับ ถ้ามันห่างกันไม่เกิน ผมให้ไม่เกิน 4,000 นะครับ ก็จัดตัว 2020 ได้ แต่ถ้าเกิดมันเกินนะครับ 2018 ผมว่าเหมาะกับคุณที่สุดนะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลในการรีวิวครั้งนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์หรือว่าไม่ได้มีอคติอะไรนะครับ ผมใช้เองนะครับ ซื้อเองรีวิวเองนะครับ ผมก็โปรดจงมั่นใจว่าเรารีวิวตามความรู้สึกแล้วก็ตามความเป็นจริงนะครับผมโอเคเอาไว้ในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หากชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ